รองไก่พันตำรวจเอกพงศ์รัตน์ ไพพรรณรัตน์รองผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 9 เปิดใจกับสืบจากข่าวว่าพี่แต่งเพลงนี้เพราะเห็นว่าใจคนทุกวันนี้ล้วนเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาโดยเฉพาะอาชญากรรมที่หลอกลวงกันข่มขู่กันแม้กระทั่งร้องเรียนกลั่นแกล้งเพื่อตบทรัพย์เบียดเบียนกันอาชญากรรมเกิดขึ้นมากมายหลากหลายรูปแบบจนปราบกันแทบไม่ไหว ในโลกปัจจุบันอย่าปล่อยให้มีแต่ความเจริญทางด้านวัตถุแต่ต้องช่วยกันแต่งแต้มต่อเติมความเจริญทางด้านจิตใจให้ควบคู่กันไปพี่หวังสะท้อนมุมมองให้รู้ว่าคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจสายตาไม่อาจมองเห็นใจคนได้เลยสิ่งที่พี่เพียรทำมุ่งหวังให้สังคมเราปราศจากอาชญากรรมทั้งทางจิตใจและทางร่างกายและช่วยขัดเกลาพัฒนาใจคนให้พ้นจากกิเลสตัณหาจึงขอมอบศิลปะธรรมะเพลงใจคนให้กับมวลมนุษยชาติทุกคน
สาย ธาราลุยเจ้าพระยาลึกก็ยังถึง คำหนึ่งวัดใจของผู้คน ลำบากลำบนเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา สาย ธาราที่ล่องเรือมาไม่เจอเธอเหน็บหนาว เดือนดาวค่ำคืนจะลอยลง ม่านหมอกจางลงฟ้าเปิดเชิดชาย มองทะเลเห็นลมคลื่นสา มองชายหาดเห็นลมพัดสาย มองขึ้นไกลเห็นใบไม้ล่องใจคนมัวมนเพราะกิเลสตัณหา สายธาราไหลรังเตือนใจใต้ตะวันจันทรา เงินตรามากมายสักเพียงไหน ไม่เห็นเอาไปใช้ได้เหมือน มองทะเลเห็นลมค คลื่นสาดมองชายหาดเห็นลมพัดสายมองขึ้นไกลเห็นใบไม้ลมใจคนมัวมนเพราะกิเลสตัณหา มองทะเลเห็นลมคลื่นสาดมองชายหาดเห็นลมพัดสายมองขึ้นไกลเห็นใบไม้ลมใจคนมัวมนเพราะกิเลสตัณหา สายธาราไหลหลั่งเตือนใจใต้ตะวันจันทรา เงินตรามากมายสักเพียงไหน ไม่เห็นเอาไปใช้ได้เมืองผี ไม่เห็นเอาไป ใช้ได้เมืองผี